ของดอง เว้นมั่ง กินบ้าง หยุดบ้าง ปลาร้าน่ะ บักบักบัก ฮะ จบไปไหนอ่ะ จบไปไหนพ่อบ้าน ไม่ได้จบ ทำไปบ่นไป เอาไอ้เนี่ย มัน อุ้ย ขี้ไปแล้วนะ ยัง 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 ไปทำธุระพ่อบ้านเลย <coughs> ไปทำธุระพ่อบ้านเลย ใครมีธุระไปทำธุระเด้อ พี่ๆ ทุกคน ก็คอยอยู่กับพี่ลงบนน้อยหนึ่ง แกงมันยังไม่สุก มะพร้าวมันยังไอ้นี่อยู่ ไปทำธุระพี่ๆ ได้เลยนะคะ ขอบคุณกำลังใจ หัวใจทุกคนนะคะ ไปทำธุระพี่ๆ ได้เลย นี่ ก็ทำเมาะๆ แม่ๆ อยู่นี่แหละ มีอะไรก็ลง มีอะไรก็ทำ ไม่มีก็ไม่ขึ้น ไม่ทำอะไร เออ อยู่อย่างเงี้ย มันจะได้ไม่ต้องไอ้นี่ เบสไปแล้วใช่ไหมเบส ดึงคายเบสไว้ เฮ้ย อร่อยอ่ะ เฮ้ย อร่อย บอกเลย อร่อยมาก เริ่มนิ่มแล้ว นี่ หยิกดู หยิกดู มันเปื่อยจริงไหม นี่สังเกตหมู หมูก็สุกแล้วนะ หมูก็หดแล้วเนี่ย เห็นไหม หมูหด กระดูกหด ตอนแรกมันหุ้มนะ แล้วมันก็หด <laughs> มันหุ้มแล้วมันก็หด นี่เห็นไหม แล้วเราก็จะใส่ไอ้นี่ ใบชะพลู นี่ ใบชะพลูของเรา ก็จะหั่นลงไปเลย ใส่ใบชะพลูลงไปเลย โอ้ย โอ้ ร่วง ความรู้สึกเขา เขาเปลี่ยนแปลงไป เราก็ไม่ต้องไปอะไรกับเขานะ โอ้ กลิ่นหอม อย่าบอกใครเลย ใส่ใบแมงลักลงไป มันช้ำ ก็กินได้อยู่ นี่ ถ้ามีชะอมก็ใส่ชะอมนะเนี่ย แต่ก็ไม่มีชะอมก็เลยไม่ได้ใส่ เนี่ย แกงบ้านๆ สไตล์บ้านๆ นี่ ซดน้ำร้อนๆ กลิ่นหอมมากเลย เบสทำงานเด้อ กลิ่นหอมมาก ดูดิ นี่ ใส่ผักลงไปแล้ว ใส่เยอะๆ ก็ยิ่งดีนะ ไอ้ใบชะพลูอ่ะ กลิ่นมันจะหอมอ่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย กลิ่นหอมมากเลย